สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท จัดงานประชุมวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมระดับโรงเรียนประจำปี 2559 เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และเข้าใจความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมที่เป็นองค์ประกอบของโลกผ่านการศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับปัญหาและวิธีการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของตนเองอย่างเป็นระบบและเป็นมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์ร่วมกับครูวิทยาศาสตร์และชุมชนค่ะ
โครงการโกลบเราสนับสนุนให้นักเรียนได้ทำวิจัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียน การที่เขาได้มานำเสนอผลงานเนี่ยเขาก็จะได้มีความภาคภูมิใจ แล้วก็พัฒนากระบวนการคิดกระบวนการแก้ปัญหา ซึ่งก็เป็นไปตามที่เราได้ตั้งเป้าไว้นะคะว่าเด็กไทยในยุคใหม่จะต้องมีความรู้ความสามารถด้านสเต็มก็คือนำความรู้ที่เรียนในห้องเรียนทั้งวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีเนี่ยมาใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงให้ได้
สสวท.ได้ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบให้แก่เยาวชนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เยาวชนมีความรักในสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวซึ่งในปีนี้มีผลงานวิจัยสิ่งแวดล้อมที่เข้าร่วมนำเสนอในงานรวมทั้งหมด 44 ชิ้นงานโดยมีการนำเสนอผลงานทั้งแบบปากเปล่าและแบบโปสเตอร์โดยที่ผลงานเหล่านี้ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลมูลค่ารวม 200,000 บาท
ได้ประสบการณ์ในการตอบคำถาม ได้เรียนรู้คำถามใหม่ที่ได้จากกรรมการ ได้วิธีนำเสนอใหม่ และได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่กรรมการเขาได้ถ่ายทอดให้เราค่ะ
งานนี้ก็เป็นเหมือนงานหาประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าการแข่งครั้งนี้เราจะไม่ได้รางวัลแต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับไปคือประสบการณ์อันมีค่า แล้วก็การที่ได้รู้จักกับเพื่อนต่างโรงเรียน อาจารย์หลาย ๆ ท่าน รวมทั้งได้ศึกษาโครงงานของเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่ได้รับรางวัลด้วยครับ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี